ไฟถนนโซล่าเซลล์1แถม1 369 บาท ราคาตกตัวละ100กว่าบาท แต่ความสว่างนั้นคุ้มค่าคุ้มราคามากครับ เราไปดูรีวิวความสว่าง สั้นๆกันครับ
นี่ครับ อันนี้เป็นตัวอย่างการติดตั้งนะครับเนี่ยครับ ถ้ามีไฟเนี่ยจะเห็นว่าไฟมันก็โอเคนะครับ ถ้าไม่มีไฟเนี่ยมืดเลย
เห็นไหมล่ะครับว่าความสว่างเนี่ยมันแบบโอ้โหสุดยอดมากเลยสำหรับความสว่างแบบเต็มดูได้ท้ายคลิปนะครับ ก็เนี่ยมันคุ้มมากเลยนะ1แถม1 369 บาท ตกตัวละ100กว่าบาทแค่นั้นเอง ชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ครับเนี่ยครับข้างหลังเป็นแผงโซล่าเซลล์ติดกับอันนี้ กลางวันก็ชาร์จแสงกลางคืนก็ติดเองอัตโนมัติ พูดได้ว่าเอาไปติดตั้งเนี่ยคุ้ม1แถม1ก็369ตกตัวละ100กว่าบาท300กว่าบาทได้2ตัวที่สำคัญครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง300กว่าบาท369ได้2ตัวรวมค่าส่งเรียบร้อยแล้วถ้าท่านอยากได้2แถม2ก็ราคาพิเศษครับ699 699 บาท699 บาทได้ถึง4ตัวกันเลยราคารวมค่าส่งเรียบร้อยแล้วที่สำคัญครับรุ่นนี้มีรีโมท <laughs> ตัวละ100กว่าบาทนี่เขามีรีโมทกันด้วยเหรอ เดี๋ยวหาก่อนรีโมทหาไม่เจอแป๊บนึง อ่ะเราเจอและรีโมทครับ รีโมทนะครับปรับได้3โหมดครับโหมด1โหมด2โหมด3สำหรับแต่ละโหมดแตกต่างกันยังไงก็เดี๋ยวไว้ดูกันท้ายคลิปนะครับท้ายคลิปผมจะสาธิตว่าโหมด1มันคืออะไรโหมด2คืออะไรโหมด3คืออะไรเราไปดูกันท้ายคลิปครับซึ่งเนี่ยผมว่ามันคุ้มมากเลยนะ369 บาทได้2ตัวแล้วมีรีโมทเนี่ย มีรีโมทแล้วแถมชุดติดตั้งให้ด้วยโอ้โหชุดติดตั้งเนี่ยก็คือ ขาเนี่ยเขาก็มีให้เนี่ยขาอย่างเงี้ยมีให้แล้วก็น็อตเนี่ย น็อตติดตั้งแล้วก็มีพุกไว้เจาะ ที่จะติดหรือใช้ลวดยึดอะไรก็ได้น้ำหนักมันไม่หนักอ่ะ มันติดตั้งได้แบบหลากหลายมากเลยนะน้ำหนักมันไม่หนักมาก สำหรับความกว้างความยาวเรามาวัดกันเลยดีกว่า ความกว้างนะครับตั้งแต่ ฐานถึงอันนี้เนี่ยตั้งแต่อันนี้ถึงอันนี้ กว้าง37เซนครับเนี่ยครับ37เซนเห็นไหมครับ วันนี้ขออภัยครับไม่ได้เอาตลับเมตรมามันอาจจะไม่ค่อยชัด37เซนครับถ้าเกิดเอาเฉพาะตัวไฟใช่ปะ ตัวไฟก็อยู่ที่24เซนฮะ อันนี้ความยาวความกว้างเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ13เซนครับเนี่ย ความกว้างอยู่ที่13เซนดูขนาดแผงครับ ขนาดแผงโซลาร์เซลล์ก็จัดว่าใหญ่อยู่นะ 19 เซนเนี่ยแผง 19 คูณเท่าไหร่วะเนี่ยคูณ 6 ครับ เพราะปกติเนี่ยผมเคยขายไอ้สปอตไลท์ไม่ใช่ไฟถนนดวงน้อยๆอ่ะส่วนมากแผงมันจะน้อย แผงมันจะน้อยราคานี้จะได้แผงน้อยแต่ผมยังตกใจมากเลยนะราคาเนี้ยได้แผงใหญ่แล้วก็ได้รีโมทด้วยเดี๋ยวผมจะเอารุ่นที่ ราคาเดียวกันแต่ได้แผงน้อยมาเปรียบเทียบอ่ะมาแล้วครับเนี่ยครับอันนี้เป็นรุ่นที่ผมเคยขาย1แถม1 369 บาทครับเป็นรุ่น105 วัตต์ครับดูแผงโซล่าเซลล์มันก็จะประมาณแค่นี้เองเห็นปะแต่มาดูรุ่นนี้ดิ ดูดิแผงโซล่าเซลล์ได้มาเกือบเท่าตัวนะเห็นปะ ดูดิอันนี้แผงอันเก่านะได้แค่นี้แต่แผงอันใหม่เนี่ยยาวเฟ้ยเลยเห็นปะ ได้แผงโซล่าเซลล์มากขึ้นราคาเดิมอันใหญ่กว่าเนี่ย อันใหญ่กว่าเดิมเยอะเลยอันเก่าเนี่ยผมเคยขาย1แถม1 1แถม1 369 บาทแถมไม่มีรีโมทด้วยนะความสว่างตอนนั้นผมก็ว่ามันก็คุ้มราคาอยู่นะแต่มาพอเจออันเนี้ย1แถม1 369แล้วอันขนาดเนี้ยผมขึ้นราคาได้ปะเนี่ย แต่พูดไปแล้ว369ก็คือ369ตอนแรกจะเอา1แถม1 399นะเนี่ย แต่มันคุ้มมันอันใหญ่มันอันใหญ่มันคุ้มและที่สำคัญครับไฟรุ่นใหม่เนี่ยมันจะเป็นเลนนูนเห็นปะเลนนูนช่วยกระจายแสงมันจะกระจายแสงให้ดีขึ้นคือเลนเก่าเนี่ยมันจะไม่เป็นเลนมันจะเป็นกระจกธรรมดา แต่รุ่นใหม่เนี่ยผมสังเกตว่ามันจะเป็นเลนนูน เป็นเลนนูนช่วยกระจายแสงที่สำคัญมีรีโมท อันเนี้ยรุ่นเก่าไม่มีรีโมทเห็นปะไม่มีตัวรับสัญญาณอันนี้มีรีโมท1แถม1 369มันคุ้มมาก ของมีจำนวนจำกัดพูดเลยปัญหาของการขายไฟโซล่าเซลล์พวกนี้คือมันจะชอบหมดเนี่ยรุ่นเนี้ย ตอนแรกขายดีมากเลยของหมดไปแล้วพอของหมดผมก็ไปหารุ่นใหม่มาเนี่ยคุณภาพดีกว่าเดิมราคาเท่าเดิมสุดยอดมากเลย สนใจแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลยของหมดเนี่ยไม่รู้ด้วยนะอ่ะต่อไปแล้วก็ไปดูรีวิวโหมดต่างๆว่ามันต่างกันยังไงโหมด1โหมด2โหมด3เนี่ยสำหรับรุ่นนี้เหรอมันเขียนไว้400 วัตต์ไม่รู้มันถึง400จริงป่ะนะแต่มันสว่างกว่า หลักมันสว่างกว่าหลักร้อยทั่วไปผมเห็นความสว่างอย่างโอเคมากเลยมันเป็นรุ่นหลักร้อยหลักร้อยต้นๆที่มันสว่างมากอ่ะผมชอบมากเลย เนี่ยมันบอกว่าความสว่าง280ลูเมนเนี่ย สุดยอดมาก สนใจก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลยครับขอบคุณครับ
นี่ครับอันนี้เป็นตัวอย่างการติดตั้งนะครับเนี่ยครับ ถ้ามีไฟเนี่ยจะเห็นว่าไฟมันก็โอเคนะครับถ้าไม่มีไฟเนี่ยมืดเลยอันนี้โหมดหนึ่งคือต้องมีคนเดินผ่านครับเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยคนเดินผ่านแล้วจะสว่างเห็นไหมครับ คนเดินผ่านจะสว่าง หลังจากนั้นประมาณ15วิครับนับไป15วิ1 2 3 4 5 6 7ประมาณนะครับ15วิมันก็ไฟมันก็จะดับเองครับ นี่ครับอันนี้โหมดหนึ่งเดี๋ยวเราไฟมันดับเองครับ นะครับอันนี้เป็นโหมด1โหมดเซ็นเซอร์คนเดินผ่านส่วนโหมด2ครับมาดูว่าต่างจากโหมด1ยังไง เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นโหมด2เนี่ยครับ โหมด2มันจะไม่ดับไปเลยเห็นปะครับมันจะเป็นไฟหรี่น้อยๆเห็นไหมครับ ถ้าเกิดมีคนเดินผ่านปุ๊บ มีคนเดินผ่านปึ้งเนี่ย นิยมโหมดนี้นิยมใช้กันครับเพราะว่าไฟมันจะติดต่อเนื่องตลอดทั้งคืน เนี่ยเห็นไหมครับ คนเดินผ่านปุ๊บไฟมันก็จะสว่างครับนี่ครับ หลังจากนั้น ไฟมันก็จะดับลงรอแป๊บนึงนะครับแต่ไม่ดับสนิทนะครับจะเป็นไฟหรี่น้อยๆเนี่ยครับมันจะเป็นไฟหรี่น้อยๆต่างจากโหมดแรกครับโหมดแรกดับไปเลยโหมด2เป็นไฟหรี่น้อยๆส่วนโหมด3ครับ โหมด3ไม่ต้องเดินผ่านครับเป็นไฟต่อเนื่องตลอดทั้งคืนไม่ได้ตลอดทั้งคืนหรอกจนกว่าแบตมันจะหมด ก็ มันจะสว่างน้อยกว่าโหมด1โหมด2นิดนึงเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นโหมด3ให้ดู เพิ่มแป๊บนึงอึ๊บ เห็นปะมันจะสว่างน้อยกว่าโหมด1โหมด2นิดนึง แต่มันก็จะสว่างตลอดจนกว่าแบตมันจะหมด ก็ด้วยราคามันแค่100 กว่าบาทมันก็อาจจะอยู่ได้ไม่ทั้งคืนหรือทั้งคืนอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็โอเคเลยนะครับสำหรับ ที่ที่แบบ เอาไปใช้เนี่ย ถ้าเกิดสมมติไม่มีไฟได้ปะครับเดี๋ยวลองปิดไฟนะ เดี๋ยวผมลองปิดไฟเพิ่งแป๊บนึงมันไม่ตรง แป๊บนึงยังไม่ตรงไม่ตรง ปุ๊บ รีโมทมันไม่ตรง ปั๊บ ต้องมาใกล้ๆอีก ลองปิดไฟ แป๊บนึงรีโมทเสียปะเนี่ย เพิ่ง เดี๋ยวดูก่อน มันไม่ค่อยตรงเซ็นเซอร์มันมืดแล้วแก่แล้วตาไม่เห็น แล้วลองไปปิดใกล้ๆชัวร์ๆเนี่ยถ้าเกิดปิดไฟปะครับเห็นปะครับว่าตรงเนี้ย ตรงพื้นเนี่ยมันจะมืดมันจะมืด มันจะค่อนข้างมืดมันจะน่ากลัว มันจะน่ากลัวเห็นไหมครับแต่ถ้าเกิดเราเปิดไฟปุ๊บ เปิดไฟครับ เนี่ยเห็นปะครับเปิดไฟปุ๊บตรงเนี้ยมันก็จะสว่าง อยู่ที่ว่าเราจะเปิดโหมดไหน ตอนนี้มันอยู่ที่โหมด3มันก็สว่างจนกว่าแบตมันจะหมดนะครับ ก็แบตก็ประมาณ 1,000 มิลลิแอม ก็ตัวนี้มันเพิ่งมาใหม่ยังไม่ได้ test ว่ามันอยู่ได้กี่ชั่วโมงเดี๋ยวผมจะลอง test ดูว่ามันอยู่ได้กี่ชั่วโมงณวันที่อัดอยู่เนี่ย อัดตอนทุ่มครึ่งเดี๋ยวผมจะมาดูเป็นระยะระยะนะตอนทุ่มครึ่งก็ยังโอเคอยู่ผมจะใช้โหมด3นะเพราะแน่นอนโหมด1มันไม่หมดอยู่แล้วแหละ โหมด1เนี่ย โหมด1มันแบบคนไม่เดินผ่านมันก็จะดับไปเป็นการ save พลังงานเนี่ยโหมด2เนี่ยคนเดินผ่านมันก็จะสว่างหลังจากนั้นมันก็จะดับส่วนโหมด2เนี่ย โหมด2มันเห็นป่ะมันจะเป็นไฟหรี่น้อยๆถ้าคนเดินผ่านปุ๊บ ผ่านหน่อยเฮ้ย เนี่ยคนเดินผ่านมันก็จะสว่าง หลังจากนั้นมันก็จะเป็นไฟหรี่น้อยๆเป็นไฟหรี่น้อยๆเดี๋ยวเอาให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งโหมด3ไอ้โหมด2มันก็อยู่ได้ทั้งคืนอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่ได้เปิดจ้าตลอดเห็นปะเดี๋ยวรอประมาณ15วิ รอประมาณ15วิไฟมันก็จะไม่ได้ดับไปเลยนะ มันก็จะ เนี่ยมันก็จะมีไฟหรี่น้อยๆเห็นปะ ถ้าเกิดดับไปเลยนี่มันจะมืดเป็นไฟหรี่น้อยๆก็อย่างน้อยก็ยังแบบเห็นลำๆเป็นเหมาะสำหรับแบบ ทางเดินอ่ะไม่ต้องมืดไปเลยแต่ถ้าเกิดเราเดินผ่านปุ๊บมันก็จะกลับมาสว่างเห็นปะครับ กลับมาสว่างอ่ะส่วนโหมด3ก็ต่างจากโหมด2ตรงที่มันจะไม่ต้องเดินผ่าน เดี๋ยวผมจะเทสว่ามันอยู่ได้ขนาดไหน เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีไฟอย่างที่บอกอ่ะปิดไปเลย แป๊บนึง ปุ๊บ เพิ่งปิดปิดปิดอ่ะ นี่ครับไม่มีไฟอย่างที่บอกทางมันจะมืดทางมันจะมืดเห็นปะครับไม่มีไฟทางมันจะมืดแต่ถ้าเกิดมีไฟอะผม หาทางเปิดให้มันได้ก่อน ก็เปิดโหมดหนึ่งไว้นะเนี่ยถ้ามีไฟ เนี่ยดูนะไม่มีไฟทางมันมืด แต่ถ้าเกิดมีไฟปุ๊บเนี่ยเห็นปะมีไฟปุ๊บมันสว่างขึ้นทันทีเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะ ในเมื่อรีโมทไม่ใช้ไม่ได้แล้วก็จะลองเปิดโหมดหนึ่งไว้ เนี่ยเห็นปะ ดูนะมีไฟมันก็จะแบบสว่าง เดี๋ยวรอไฟดับนี่มันจะมืดปึ๊ดเลย น่ากลัวมากเลยถ้าเกิดไฟดับ เนี่ยเห็นปะไฟดับเนี่ยมืด ทางมันจะมืดเลย แต่ถ้าเกิดมีไฟเนี่ยเห็นปะชีวิตดีขึ้น สำหรับรุ่นนี้ราคาหลักร้อยผมว่าคุ้มค่ามากเลยนะคุ้มค่ามากเลย สนใจก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลยครับ ท่านไม่ต้องไปคาดหวังว่าโหมด3มันอยู่ได้ทั้งคืนหรอกผมก็ว่ามันได้ไม่ทั้งคืนหรอก ถ้าเกิดจะเอาทั้งคืนก็กดโหมด2ไว้มันโอเคเลยนะเพราะว่าโหมด2เนี่ย โหมดเนี่ยมันดับไปเลยมันจะน่ากลัวอ่ะแต่ผมเปิดโหมด2เนี่ยเปิดโหมด2มันก็เป็นไฟหรี่น้อยๆเห็นปะมันก็ไม่ได้ดับไปเลยถ้าเป็นคนเดินผ่านปุ๊บ เนี่ยมันก็จะสว่างอันนี้เหมาะสำหรับแบบติดทางไปห้องน้ำหรือติดอะไรอย่างเงี้ย ทางหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาบอกแล้วกันว่าโหมด3อ่ะ โหมด3มันอยู่ได้ถึงตีอะไร อันนี้เป็นช่วงทุ่มนึงอ่ะช่วงทุ่มนึงเดี๋ยวจะมาบอกกันนะครับว่าโหมด3อยู่ได้ถึงกี่โมง สนใจก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้ครับราคาไม่แพงมากไอ้ตัวเนี้ย ครับขอบคุณครับ